สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องได้มีโอกาสมาแวะร้านโชคดีหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับ อิ่มสุดคุ้มนะครับ เพียง 139 บาทเท่านั้น เด็กโตก็ 89 บาทนะครับ อันนี้ ที่นี้ตั้งอยู่ที่ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ วันพรุ่งนี้ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธก็จะเดินทางผ่านจุดนี้นะครับ เราก็เตรียมต้อนรับ หลวงตาด้วยนะครับ ครับร้านนี้มีอาหารเลือก สามารถเลือกได้มีหลายอย่างนะครับ เมนูหลายอย่างเลือก ได้ตามอัธยาศัยนะครับ นี่ครับ ถูกถือว่าถูกนะครับในช่วงยุคนี้นะครับเนี่ย ยุคนี้ถือว่าถูก นะครับ ก็ต้อนรับพี่น้องทุกคนที่เดินทางผ่าน เส้นทางที่จะออกจากกุฉินารายณ์ไป ไม่ไกลนะครับมาแป๊บเดียวจะเรียกว่าอยู่ในตัวเมืองกุฉินารายณ์ก็ได้นะครับกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันพรุ่งนี้หลวงตาบุญชื่นจะเดินทางผ่านตรงนี้นะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ นี่คือนะครับบริเวณร้านสะอาดสะอ้านดีนะครับ บริเวณร้านสะอาดสะอ้านนะครับมีเมนูนอกจากเมนูแล้วก็ยังมี ของเสริมนะครับนี่ของเสริมให้พี่น้องได้มาเยี่ยมเยียนและมี ของหวานเสริมด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า สุดยอดนะต้อนรับพี่น้องที่มาจาก ส่วนไหนพรุ่งนี้หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุโธก็จะผ่านจุดนี้นะครับเดินทางผ่านหน้าร้านเลยนะครับ ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่เจ้าของร้านค้าของร้านนะครับน้องคุณนก พัชพันธ์นะครับ พัชพันธ์สายสอนเป็นผู้จัดการดูแลนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่มาเยี่ยม มาชมมา สนับสนุนนะครับ ร้านค้าของเราก็ จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะไปเรื่อยๆนะครับ เหล่านี้เราก็ไปดูเจ้าของร้านด้วยนะครับเจ้าของร้านผู้จัดการ คุณพัชพันธ์สายสอน น้องนกนะครับ <laughs> นี่เนี่ยครับสวยนะครับน้องเราก็นี่ดูแลพี่น้องที่ลูกค้าทั้งหลายที่มานะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับราคาเป็นกันเองนะครับในพื้นที่นี้ก็ถือว่าถูกมากนะครับ ดูชัดๆเลยครับ ดูชัดๆอีกนะครับ โชคดีหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่ อิ่มสุดคุ้มเพียง139 บาทนะฮะ ทุกท่านเลยนะครับเด็กโตก็89 บาทนะครับ เส้นทางที่จะถึงก็คือก่อนถึงโรงเรียนบัวขาว นะครับอยู่เยื้องสนามฟุตบอลเทศบาลบัวขาวนะครับถนนบัวขาว เส้นทางบัวขาวนะเส้นทางบัวขาวเขาวงนะครับเส้นทางที่มาถึงนี้นะครับ แล้วถ้าจะชุดกลับบ้านนะครับชุดใหญ่ก็200 บาทนะครับชุดเล็ก150 บาทถ้าจะนำกลับบ้านนะครับอันนี้ผู้ดูแลนะครับดูแลทางเคาน์เตอร์ไปดู นะครับ นี่คือ น้องๆก็จะมาดูแลณจุดนี้นะครับ เรา วันนี้ทะลุทะลวงไป <laughs> นะครับ หลังร้านนะครับดูแลความสะอาดสะอ้านเป็นยังไงนะครับนะฮะพี่น้องก็เพิ่งทยอยเดินทางมาบ้างแล้วนะครับสำหรับลูกค้าวันนี้นะครับ พี่น้องที่ต้องการจะมารับประทานอาหารตรงนี้ก็เชิญนะครับน้องๆดูแลนะครับ เปิด นะครับ นี่ลวงๆมานะครับมาดูแลน้องๆผู้ดูแลนะ <laughs> จะปิดหน้าปิดตาอย่างดีนะครับ <laughs> นะครับนี่คือ ด้านหลังนะครับสะอาดสะอาดทุกจุดนะครับ ทุกจุดนะไม่เป็นห้องน้ำแล้วก็สะอาดสะอาดนะครับ เนี่ยครับพี่น้องที่นะครับ แล้วก็กำลังเดินทางนะ เส้นทางติดถนนนะครับ <laughs> แล้ว นะครับ ดูด้านหลังนะครับมาดูเข้าไปดู ครัวที่จัดเลยนะครับ อันนี้นะครับที่ ด้านหลังนี้นี่ก็ ต้อนรับนะครับ เรากำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับด้านหลังครัวก็มีที่ ก่อเตาสำหรับ สนับสนุนถ่านนะครับ ไม่ให้ถ่านหมดนะครับไม่ให้ถ่านหมดนะครับ <laughs> ดูแลณจุดนี้นะครับ ครับดูไปทุกแห่งทุกจุดนะครับเพื่อ ดูความเรียบร้อยจริงๆนะฮะร้านค้าก็เนี่ยคือความสะอาดสะอาดความมั่นใจของลูกค้าที่จะมา รับประทานอาหารที่นี่นะครับ มาดูเมนูนะพี่น้องก็ มาเลือกเลยนี่ได้นะเมนูเสริมมีไหมเมนูเสริม นะเมนูเสริมนี้ไม่ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับเป็น เมนูอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็นอะไรฮะ อันนี้เป็นอะไรครับเต้าส่วนโอ้เต้าส่วนนะนี่เสริมมานะครับพุทรากรอบนะพุทรากรอบๆนะพุทรา แล้วอันนี้มีอะไรฮะอันนี้กล้วย
กล้วยทับ
ทับใช่ไหมกล้วยทับมี มะม่วงนี่มะม่วงสาคูไส้หมูนะฮะเสริมนะสาคูไส้หมูมา
นี่ตัวนี้มะม่วง
นะน้ำมะม่วงน้ำพริกมะม่วงนะน้ำปลาหวานใช่ไหม ปลาหวานนี่แหละครับนี่คือเสริมนะ ตัวนี้คือตัวเสริมทำเสริมนะครับ นะครับนี่คือส่วนหนึ่งครับสำหรับ ครับ สำหรับพี่น้องที่จะมารับประทานก็เชิญที่นี่นะครับร้าน นะครับดูชัดๆนะฮะร้าน โชคดีหมูกระทะบุฟเฟ่นะฮะ โชคดีหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับนี่นะครับ ชมเมนู หลายอย่างนะครับเมนู นะเมนูที่เลือกนะฮะเลือกรับประทานได้ ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ตามอัธยาศัย เมนูพี่น้องมา ครับต้อนรับพี่น้องทุกหนทุกแห่งนะครับ มี นะครับมี อะไรเลือกใช้นะครับ มีอะไรเลือกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เมนูเยอะแยะเลยครับเมนู นะครับปลาเนี่ยเมนูปลานะครับ น้องๆก็ เพิ่มเติมด้วยนะครับเพิ่มเติมเต็มที่เลยครับพี่น้องอยู่กับเราได้ไม่กำหนดเวลานะครับอยู่ อิ่มเป็นหลักนะครับอิ่มเป็นหลักนะครับ เราบริการเปิดบริการตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกานะครับ เปิด นะครับ นะแล้วว่าเปิดมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมนะครับ นี่นะครับคือการ ร้าน โชคดีหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ